อักขระโบราณ หัวนโม รุ่นแรก รุ่น นะโมเมสัพ พระพุทธานัง วัตถุประสงค์ ในการสร้าง เพื่อ เป็นฝันและกำลังใจ ให้ ทุกๆคนที่ อยู่ในสภาวะ วิกฤตหวาดระแวง ไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นโรคระบาด ที่ได้แพร่เชื้อทั่วโลก ท่านผู้รู้ ได้ ทราบ ประวัติสิ่งเหล่านี้ ได้เคยเกิดโรคร้ายหลายๆครั้ง ในสมัยพุทธกาล รวมถึงในประเทศไทยเมื่อเจ็ดร้อยปีก่อน ตาม ประวัติอาณาจักรตามพรลิง หรือเมืองนครศรีธรรมราช ใน อดีตเมื่อเจ็ดร้อยปีที่ผ่านมา พระเจ้าศรีธรรมโศกราช เล็ก ผู้รู้ ในครั้งนั้น ได้อัญเชิญอักขระ หัวนโม ซึ่งเป็นอักขระศักดิ์สิทธิ์ เป็นอักขระอินเดียโบราณ เพื่อนำมาสถิต ทำเป็นแหวน เป็นกำไล และ คำว่านะโม นี้เป็นคำที่ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก ได้แจกจ่ายให้กับประชาชน การสร้างครั้งนั้นสร้างจำนวนเก้าบาท ทำพิธีทางไสยเวทและอาถรรพ์เวทเสร็จแล้วได้นำไปฝังไว้รอบประตูเมืองทุกประตู ส่วนหนึ่งได้นำไปแจกประชาชน เพื่อบำรุงฝันกำลังใจปรากฏว่าโรคร้ายได้หายไปครับ วันนี้ท่านผู้รู้ได้ มีความคิดในสิ่งเหล่านี้ จึงได้ทำเป็นอักขระหัวนโม ตาม ต้นแบบฉบับในการสร้างจากนครศรีธรรมราช ทุกขั้นตอน อย่างละเอียดพิถีพิถัน ได้สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วจำนวนไม่มาก ที่ท่านได้เห็นอยู่นี้เป็นอักขระหัวนโม สร้าง ตามจำนวน และเพื่อนำ เอา ปัจจัยส่วนหนึ่งที่เหลือ เหลือจากการหักค่าใช้จ่ายแล้วไปสร้าง วัดอโยธยาราชธานีแห่งเมืองราชคฤห์เพื่อสืบต่อ พระพุทธศาสนาให้ครบ ห้าพัน ปี ที่หัวนโมรุ่น นะโมเมสัพ พระพุทธสัพเพพุทธานังทั้งนี้ได้อัญเชิญ คุณพระรัตนตรัยแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้ง ยี่สิบแปด พระองค์มาสถิต ขอบารมีทั้งหลายแห่งพระองค์ทุกๆพระองค์และเทพพยดาทั้งหลาย ได้อัญเชิญมาสถิตณสถานที่หัวนโมเรียบร้อยหมดแล้ว ทำพิธีทาง พุทธศาสนา ทางไสยเวท และมงคลต่างๆ ได้สมบูรณ์สำเร็จแล้ว สิบเอ็ด ขั้นตอน ซึ่งใช้เวลาอันสั้นและรวดเร็วหมายความว่า ท่านที่ได้รับ วัตถุมงคล ของขวัญครั้งนี้จะทำอะไรก็จะประสบกับความสำเร็จ ผ่านพ้นโรคร้ายต่างๆและ มีแต่ความสำเร็จของชีวิตครับ สร้าง ครั้งนี้ อาจจะสร้างยากแต่ด้วยความ สร้างอย่างรวดเร็วและสำเร็จแล้ว มีไว้ให้เพื่อน คือด้วยทุนในการร่วมสร้าง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ จำนวนน้อยมากแต่ว่าเพื่อความสะดวกเพื่อนๆก็สามารถที่จะ สั่งมาได้ และ ส่งให้ถึงบ้านท่าน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทหมายความว่ารวมค่าส่งแล้วและส่วนหนึ่งอาจมีเงินเหลืออยู่เล็กๆน้อยๆก็จะนำไปเป็นปัจจัยในการซื้อที่เพื่อสร้างวัดอโยธนาทยาราชธานีแห่งเมืองราชคฤห์และสร้าง สิ่งต่างๆในวัดเช่นโบสถ์ และหลายๆสิ่ง ที่ประเทศอินเดียครับขอบุญบารมีของท่านนะครับที่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพครั้งนี้พบกับความสุขความเจริญมีแต่มงคลในชีวิต ปราศจากทุกโศกโรคภัยต่างๆ ให้กำไรชีวิตมีแต่ได้กับได้ให้มีมนุษย์สมบัติที่สมบูรณ์ และ มี ทรัพย์สินส่วนหนึ่งที่ฝากไว้ในธนาคารบุญให้เป็นอริยทรัพย์ในพระพุทธศาสนา มงคลชีวิตของทุกๆท่านครับ ขอให้ ทุกๆท่านประสบกับความสำเร็จครับ